ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เมย์ชวนทำฉู่ฉี่ปลาตะเพียนค่ะ นี่ค่ะฉู่ฉี่ปลาตะเพียนนะคะ ง่ายๆอร่อยอร่อยวิธีทำไม่ยุ่งยากเลยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เมย์จะชวนทำฉู่ฉี่ปลาตะเพียนนะคะ ก็ปลาตะเพียนแบบนี้นะคะคุณผู้ชมนี่เมย์ก็ซื้อมาตัวแบบนี้เลยนะ แล้วเราก็มาขอดเกล็ดนะคะขอดเกล็ดให้ได้เป็นแบบนี้โอ้ยขอโทษไม่เห็นขอดเกล็ดให้ได้เป็นแบบนี้นะแล้วก็บั้งข้างๆค่ะ บั้งให้ได้อย่างนี้เลยจากนั้นก็มาผ่าท้องนะคะ แล้วก็ขูดเอาข้างในเขาออกให้หมดเขาจะได้ไม่ขมนะ บางคนเขาจะไปหมกไปอะไรนะแต่ไม่ได้เอาไว้นะคะเนี่ยแต่ว่าไปทำเมนูได้ ก็จะขมๆ เนี่ยขูดออกให้หมดเลยนะ เห็นไหมนี่ แล้วก็ล้างทำความสะอาดให้ดีนะคะ อันนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะ พอบางเสร็จแล้วก็ผ่าท้อง โอ้โหอันนี้มีไข่ด้วยคุณผู้ชม ทอดแม่จะไม่ได้เอาไข่ทอดนะแม่จะเอาไข่ออกนะคะ เดี๋ยวแม่ตักไข่ออกมาให้หมดก่อน ไข่เดี๋ยวเราไว้ทำเมนูอื่นได้นะคะ เนี่ยค่ะเอาเขาออกมาให้หมดอย่างนี้เลย นี่นะคะเนี่ยดำๆตรงเนี้ยก็เอาออกด้วย นี่ค่ะขูดเอาเลือดนี่ออก นะคะแล้วเราก็ไปล้างทำความสะอาดค่ะคุณผู้ชม เมื่อปลาได้แบบนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมเราก็จะมาเคล้าเกลือนิดหน่อยนะ ไม่ใช้เกลือป่นนี่แหละค่ะ ไม่ต้องเยอะมากนี่ ทาเขาให้ทั่วปลาอย่างนี้ค่ะ ปลาเราจะมีรสชาตินะแล้วก็เขาจะลดการติดกระทะเนาะ นี่นะคะแม่ก็จะ เดี๋ยวเราทอดกันนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราค่ะเราก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะคุณผู้ชมแม่เอาเกลือเม็ดใส่ไปหน่อยเนาะ เพราะว่าเผื่อปลาเราติดกระทะนะคะ เอาปลาใส่ลงไปเลยค่ะ ทอดปลาเราไม่ต้องกลับบ่อยนะ ค่อยๆ ซอออกนะคุณผู้ชมเพราะเขาจะติดหน่อยเนาะ นี่ค่ะ ทำเหมือนกันทั้งสองตัวเลยนะคะ ค่อยๆซ้อออก ค่ะเราใส่เกลือไปนะ ถ้าไม่ใส่จะติดเยอะกว่านี้คุณผู้ชม แต่ถ้าใครเป็นกระทะเทฟลอนก็จะสบายนะคะ ของเมย์มันเก่าแล้วเนาะ นี่ค่ะ ก็ทอดอีกด้านหนึ่งให้สุกเหลืองเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม ค่ะปลาเราก็สุกเหลืองดีแล้วนะคะคุณผู้ชมตักออกเลยค่ะเมย์ปิดไฟแล้วนะ เนี่ยค่ะ ตักออกเลย จากนั้นกระทะใบเดิมนะคะคุณผู้ชม ที่เราทอดปลาเมื่อสักครู่เนาะ ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปเลยค่ะ ประมาณ2ช้อนนะคะ อันนี้เมย์ทำรสเผ็ดเลยนะคะ ค่ะเราก็จะผัดพริกแกงเราให้หอมก่อนนะคะ เมย์จะใส่น้ำตาลทรายนะคะ ชูชีเมย์จะออกหวานหน่อยนะคะคุณผู้ชม ใส่น้ำตาลทราย2ช้อนครึ่ง ใครไม่ชอบหวานก็ลดเอานะ ผัดพริกแกงนะคะกับน้ำตาลทรายก่อนนะ เมย์ใส่ใบมะกรูดหั่นฝอยลงไปในตอนนี้เลยนะคะ เพื่อให้เขาหอม พอน้ำตาลกับพริกแกงหอมดีแล้วเติมน้ำสะอาดลงไปค่ะ ใส่ซอสหอยนะคะ ใส่ผงชูรส ใครไม่กินไม่ต้องใส่นะคะ ใส่น้ำปลา ค่ะเมื่อกี้นะคะเมย์ใส่ผงชูรสไปเนาะไม่แน่ใจว่ามันตัดหรือเปล่านะคะคุณผู้ชม แล้วก็ทีนี้นะคะใส่น้ำปลาไปนะคะเราปรุงรสตามที่เราชอบเลยนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะก็จะได้เยิ้มๆเหนียวๆแบบนี้เลยนะคะเคี่ยวเขาจะงวดแบบนี้นะ แล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะแล้วเราก็มาราดตัวปลานะคะ นี่ค่ะ ฉู่ฉี่ปลาตะเพียนนะคะ เดี๋ยวเมย์ตักราดเรียบร้อยก่อนนะคะ ค่ะเราก็มาแต่งจานนะคะโดยการโรยพริกแดงลงไปหน่อยเนาะ แล้วก็โรยผิวใบมะกรูดที่เราหั่นฝอยนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะก็จะได้ฉู่ฉี่ปลาตะเพียนที่หน้าตาน่ากินแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะมาดูกันใกล้ๆนะคะหน้าตาน่ากินไหมคะคุณผู้ชม แสงอาจจะ น้อยไปหน่อยเนาะ โอเคค่ะนี่เลย ฉู่ฉี่ปลาตะเพียนง่ายๆลองทำดูนะคะคุณผู้ชม ถ้าชอบคลิปของพวกเราแม่เอ๋ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องครัวแม่เอ๋เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ